มาทำใบงานวันแม่กัน สีที่ใช้ในงานนี้จะเป็น Master Art 72 สีนะคะ แล้วปันจะใช้สูตรสีลับ Master Art เป็นหลักนะ คอนเซปต์ของใบงานวันแม่ปีนี้เนี่ย ปันตั้งใจออกแบบให้กระดาษแผ่นนี้เนี่ยเป็นเหมือนมุมบ้านมุมหนึ่งนะ ที่จะมีพื้นหลังเป็นกำแพงบ้านแล้วก็กรอบเนี่ยเป็นหน้าต่างนะคะ โดยหน้าต่างบานหนึ่งปันก็จะวาดเป็นคุณแม่ของปันเอง ที่กำลังทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบนะคะ เป็นพวกเย็บปักถักร้อยอะไรแบบนี้เนาะ ทุกคนก็สามารถเอาไอเดียนี้นะคะ ไปประยุกต์เปลี่ยนเป็นคุณแม่ของตัวเองได้เลยนะ งานนี้ปันบอกเลยนะคะว่าระบายสีทั้งแผ่น นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ปันเลือกใช้สี Master Art นะคะ เพราะไส้สีเขาค่อนข้างนุ่มนะ ระบายลื่นแล้วก็ไส้ใหญ่ด้วยทำให้ระบายเต็มพื้นที่ได้เร็วค่ะ แล้วใครที่เลือกใช้สีไม่เก่งเนี่ยก็ใช้สูตรสีลับ Master Art แบบนี้แหละ ช่วยในการเลือกใช้สีได้ดีมาก ใครที่ดูชื่อสีไม่ทันเนี่ยก็สามารถหยุดคลิปดูก่อนได้นะ แต่ในสูตรสีที่ปันใช้จริงๆมันไม่มีสีเหลืองนะคะ แต่ปันชอบเติมสีเหลืองเข้าไป ให้มันดูเหมือนมีแสงแดดส่องเข้ามานะ ในส่วนของด้านหลังมันก็จะมีผสมสีด้วยนะคะ เพื่อให้สีมันไม่กลืนกันจนเกินไป จริงๆ ทุกคนสามารถสลับเลือกใช้สีได้ตามใจชอบเลยนะ ไม่ต้องใช้เหมือนปันเป๊ะๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ปันใส่กรอบรูปพี่หมีแม่ลูกติดอยู่บนฝาบ้านด้วย เพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก หน้าต่างบานนี้ใกล้เสร็จแล้วทุกคน และนี่คือสีที่ใช้ค่ะ ส่วนหน้าต่างบานนี้ไว้เขียนบรรยายถึงคุณแม่ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย หวังว่าจะชอบไอเดียนี้กันนะคะ คอมเมนต์อีโมจิหัวใจเป็นกำลังใจให้ปันทีนะ บ๊ายบาย